สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็เจอกันนะครับ เช่นเคยกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับ ก็จะเป็นลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ เมื่อวานนะครับลาวสามัคคีผมให้ 3 กับ 9 ผลที่ออกนะครับ 69116 นะครับใครรูดที่ 9 เข้าไปที่ 91 นะครับ เสียดายที่ไม่ได้เน้นให้นะครับพี่ๆลาวสามัคคี VIP ให้ 6 กับ 2 ผลที่ออก 3 7 5 6 3 2 ไม่มา ใครเอา 6 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 63 นะครับ ลาว VIP ให้ 0 กับ 6 ผลที่ออก 0 4 6 กับ 10 เนาะใครรูดที่ 6 เข้าไปที่ 46 นะครับ เน้น 63 เนาะมา 46 ส่วนใครเอา 0 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 0110 นะครับ ก็ถือว่ามาทั้ง 2 ตัวเด่นเลย VIP ในรอบ VIP นะครับก็มีพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับที่รอติดตามเนาะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ส่วนแนวทางในวันนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆ นะครับ สามัคคีวันนี้ให้ไปที่เลข 0 กับเลข 6 รูดไปที่เลข 6 6 ก็จะมีนะครับพี่ๆ 63 64 69 นะครับ 01 03 09 3 ตัว 069 นะครับ ส่วนสามัคคี VIP ให้ไปที่เลข 0 กับเลข 4 นะครับ รูดที่ 0 นะครับ 03 06 07 43 46 47 นะครับ 3 ตัว 406 ส่วนลาว VIP นะครับ ลาว VIP คืนนี้ให้ไปที่เลข 5 กับเลข 1 นะครับ รูดไปที่เลข 1 14 15 16 50 54 56 3 ตัวนะครับ 514 ก็จะประมาณนี้นะครับ3ลาวของเราเนาะคืนนี้ขอให้แนวทางนะครับพี่ๆมาเด้งๆปังๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในวันหยุดวันอาทิตย์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ